โอเค นี่ก็ ทองอุไรที่เขาเรียกว่าดอกมิกกี้เมาส์ใช่ไหมแม่
อืม
อืมคนขายบอกว่าต้นนี้ดอกมันจะเป็นน่าเขาน่าจะบอกว่าดอกเหมือนต้นมิกกี้เมาส์หรือเปล่าโอ้โหนี่รากสวยมากเลย
โอ้โห รากเต็มเลย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
จะถูกใจคุณแม่นะ
อืม ได้จนได้
สวยอะ ก็ ถูกกว่าที่ตลาดเมืองพลใช่ไหมคุณแม่ตลาดเมืองพลเราถามมันนั้นร้อยห้าสิบ
ถูกกว่าอืม
ต้นเล็กต้นไม่สวยเท่านี้ด้วย
อันนี้ต้นแปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบาท ไว้มีโอกาส ก็แวะไป ไปซื้อเรื่อยๆนะ
นี่ก็สี่ต้น
หมากเตี้ยนะ ต้นละ ห้าสิบแบบแม่
ต้นละห้าสิบ
ห้าสิบบาท ดูว่า มันจะดีไหม
ไว้ให้คนแก่เคี้ยว
เอาคัตคัตเตอร์ไปไปวางหน่อย
อยู่นี่แม่เก็บมาแล้ว
ลูกมันใหญ่จังวะ หมากอะ
คนแก่ก็เอามาไปเคี้ยวได้นะคะ ถ้าติด
มาดูว่า
เฮ้ยน้ำมา
เดี๋ยวให้น้ำบาดาลมันทำแค่ ครั้งเดียว
ครึ่งชั่วโมง
สามสิบนาทีพอแม่ให้ให้ระดับน้ำนี่มันลงหน่อยนะน้ำก็ดูจะดันขึ้นมาเยอะมาก ครึ่งชั่วโมงพอก็คือวันหนึ่งทำแค่ครึ่งชั่วโมงพอเดี๋ยวกลับมารอบหน้าค่อยมามาปรับอีกที ว้าวสวยไหมคุณแม่
อืม
อืม โตขึ้น Nope. สังเกตดินครับ เป็นดินที่แข็งแข็งเหนียวเหนียว มันก็ปลูกอะไรขึ้นยากเหมือนกันนะดิน แล้วก็เป็นดินที่ขุดขึ้นมาใหม่นะ กว่าดินมันจะ แบบเข้าที่นะ ผมปลูกมาหลายอย่างนะ รู้ไหม ตาย ตายเป็นส่วนมาก <laughs> แต่ก็ต้องปลูกต่อไปครับจนกว่า เราจะได้ Nope. แบบที่เราพอใจ เสร็จพอดี น้ำก็ทำงานเสร็จพอดีสามโซน ตอนนี้ก็ต้องตักน้ำมาลด <laughs> โอเคไหมคุณแม่สวยยัง
อืม
อันนี้เราต้องตัดออกเลยไหมหรือว่าปล่อยไว้ก่อน นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ แอบไว้ ก็อยู่กรุงเทพมันไม่น่าจะดีเนาะอยู่บ้านเราน่าจะดีกว่าผมก็เลย ขุดมาเลยไม่ได้ขอเจ้าของเขาขุดมาเฉยๆนี่แหละนะ ป่านนี้เจ้าของเขาคงรู้สึกดีมากเลย โอเคสวยแล้วเนี่ยต้นนี้ โตนะนี่นะ เวลาใช้ก็ครั้งหนึ่งก็ต้องกดขี้มันออกนะครับถ้าไม่กดออกแล้วก็โอ้โหต่อไปมันจะแทงไม่เข้ามันจะแน่นเข้าไปในนี้ มีประสบการณ์มาแล้ว <laughs> กดแม่งพังไปเลย Nope. ผักหนามนะดูสิ นี่เอามาจากบ้านพี่มหานะแล้วไปฝากไว้ที่ออฟฟิศจน ได้เอามาปลูกนะครับผมก็ขุดมาหมดเลยนะครับที่ออฟฟิศ ตามนั้น เดี๋ยวจะทำให้ระดับน้ำในนี้มันลดลงอีกนะ เลยว่าไปปิดน้ำบาดาล ให้มันเปิดวันละครึ่งชั่วโมงพอ พอเปิดวันละสองชั่วโมงรู้สึกว่า น้ำที่ดูดออกมันดูดออกน้อยไป น้ำบาดาลมันก็เลยดันขึ้นมาเยอะ ก็เดี๋ยว ค่อยปรับปรุง หลังจากเสร็จไอ้นี่แล้ว เสียดายนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องกลับเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นอันเลย เมื่อคืนโซลาร์เซลล์นะตามที่ผมดูนะ หลอดแบบนี้ สองร้อยห้าสิบบาท จะดีกว่าพวกนี้ เพราะอันนี้จะติด เกือบตลอดทั้งคืนตอนนี้ก็ค่อยๆจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นคงก็คือว่า <laughs> ติดบ้างดับบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตามราคานะหนึ่งร้อยบาทอย่าไปกังวล <laughs> แต่ก็ใช้ได้กว่าพอถึงเวลาก็มาเลย เหมือนกับว่ามีตัวเก็บ พลังงานเนี่ยมันน่าจะเก็บได้ดีกว่า โอเค